วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เนี่ยซึ่งเป็นกิจกรรมที่กลุ่ม The Nine Thailand MC เนี่ยดำเนินมาตลอดนะฮะในการรับสมาชิกใหม่ ซึ่งมีสองล้อคือ Harley Davidson รักในการขับขี่ มีอุดมการณ์เดียวกัน แล้วเดินทางไปด้วยกันโดยที่มีความสุขทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ วันที่สองนะฮะกุมภาก็
เชิญชวน
ครับ
สมาชิกนะครับ กับผู้ที่รักการขับขี่
ครับ
มาร่วมอยากจะมาอยู่กับ The Nine นะครับเรียนเชิญนะฮะมาสมัครได้ในวันที่สองนะครับ
ครับ
ช่วงที่มามากับเราแต่เช้าเลยเพราะแต่เช้าเนี่ย ในกลุ่มเราเนี่ยจะมีการไปทำบุญในที่ต่างๆด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยมันจะมีการเข้าห้องประชุม
ครับ
เข้าห้องประชุมเนี่ยเพื่อทราบกติกาของ The Nine เราเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ทุกๆคนก็จะ ได้ทราบกันในวันนั้นแล้วก็ท่านที่อยากจะเข้าอยู่ในร่วมอยู่ในกิจกรรมของ The Nine เชิญนะครับเชิญทุกท่านเลยมาสมัครในวันที่สองนะครับมาสมัครในวันนั้น
กุมภา
แล้วเราก็จะมาอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัว
ครับ
The Nine ของเรา
ครับ
แล้วมาขับขี่ด้วยกันตาม ที่หัวใจเราชอบ
ครับ ตามอุดม
ครับ
เรามีอุดมการณ์เดียวกันครับ
ใช่
เราร่วมกันขี่แล้วมีความสุขครับ สนุกแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
เพื่อเติมฝัน ให้คนที่เขายากไร้กองคาราวานรวมพลแก๊งมอเตอร์ไซค์ขับเคลื่อนไปเฮโลฮาเลเดวิสันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะใจจะช่วยแบ่งปันให้สังคม